เทคนิคในการลดฮอร์โมนความเครียด คือการควบคุมน้ำหนักครับ การที่เรามีน้ำหนักตัวเกิน เซลล์ไขมันจะหลั่งสารอักเสบมาทำให้ร่างกายของเราเกิดความเครียด หลายคนทำ ไอ เอฟ ใช่ไหมครับ ไอ เอฟ คือ Intermittent Fasting หรือการอดอาหารเป็นช่วงเวลา แต่การทำ ไอ เอฟ มีข้อเสียที่เราต้องรู้ คือบางคนไปอดอาหารมื้อเช้า เพราะการที่เราอดอาหารมื้อเช้า จะทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนความเครียด ฮอร์โมนคอร์ติซอล จะทำให้ภาวะต่อมหมวกไตล้าของเรายิ่งแย่ลง หลายคนอดอาหารนานๆแล้วหน้ามืดใช่ไหมมือสั่น คนที่มีปัญหาเรื่องฮอร์โมนความหิว การทำ ไอ เอฟ อาจจะไม่เหมาะ วันนี้หมอมีงานวิจัยจากดรวอลเตอร์ลองโกนะครับจาก University of Southern California เขาเล่าให้ฟังถึงโปรแกรมตัวหนึ่งครับ Fasting Mimicking Diet โปรแกรม เอฟ เอ็ม ดี คือโปรแกรมจำลองการอดอาหาร ในงานวิจัยพบว่าจะเป็นวิธีที่ลดน้ำหนักได้ดีที่สุด เห็นไหมดียิ่งกว่าการทำ ไอ เอฟ ด้วย สามารถลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ ลดน้ำตาลในเลือดได้ และกระตุ้นสเต็มเซลล์ได้ โดยที่ยังสามารถทานอาหารได้ ยังทานมื้อเช้า ยังทานมื้อกลางวันและทานมื้อเย็นได้นะ เดี๋ยวเรามาดูเคล็ดลับ ห้า ข้อของการทำโปรแกรม Fasting Mimicking Diet หรือโปรแกรมจำลองการอดอาหาร ข้อที่หนึ่งครับ ให้เราจำกัดแคลอรี่วันหนึ่งนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของที่ร่างกายเราต้องการ ประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันนะ เราจะนับแคลอรี่เองจากอาหารที่เรากิน หรือบางคนอาจจะใช้เป็นตัวสารอาหารทางการแพทย์กินเสริมก็ได้นะครับ ก็ขอให้เน้นตัวที่มีแคลอรี่ต่ำแต่ได้สารอาหารเต็มที่ ข้อที่สองครับ ให้เน้น plant based protein ครับ คือโปรตีนจากพืช the best protein เลยนะครับ ไม่เอาโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะ โปรตีนจากเนื้อสัตว์มีไขมันอิ่มตัว ทำให้ร่างกายมีความเป็นกรดนะ ให้เราเอา the best protein โปรตีนจากถั่ว โปรตีนจากเมล็ดธัญพืชนะครับ ข้อที่สามครับ ให้เน้นคาร์โบไฮเดรตที่เป็นดัชนีน้ำตาลต่ำ กินข้าวกล้องแทนข้าวขาวครับ ให้เปลี่ยนจากขนมปังขาวมาเป็นขนมปังโฮลวีตให้มีพวกกากใยไฟเบอร์เยอะๆนะครับ ข้อที่สี่ครับ ให้ทำโปรแกรม เอฟ เอ็ม ดี สาม ข้อให้ได้ติดกัน ห้า วัน หรือ หนึ่ง อาทิตย์ใน หนึ่ง เดือนครับ และข้อสุดท้ายครับ ให้ทำ สาม เดือนติดกันนะ ผลงานวิจัยออกมาชัดเจนมากว่าการที่เราเข้าโปรแกรม เอฟ เอ็ม ดี สามารถลดน้ำหนักได้ ไม่แพ้การทำ ไอ เอฟ ลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ ลดน้ำตาลในเลือดได้ กระตุ้นสเต็มเซลล์ได้ด้วย หน้าเราจะเด้งขึ้น โดยที่เราไม่ต้องไปฉีดสเต็มเซลล์ และที่สำคัญครับ เรายังคงกินมื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเย็นได้ ไม่ต้องอดอาหารครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับ